สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอพาทุกท่านมาเอาใจนะครับสำหรับสายช่างนะครับที่อยากจะได้เครื่องมือนะครับ เล็กกระทัดรัดแต่สามารถมีคุณภาพในการใช้งานนะครับ เป็นพวกสว่านมือแต่ว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ จากที่เราได้ทำการนะครับ แกะออกจากห่อพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ หรือว่าสิ่งที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแบบไม่ค่อยหนานะครับท่านผู้ชมเป็นกล่องบางๆกล่องบางๆแล้วก็ไม่มีโลโก้อะไรให้เรานะครับอ๋อมีรอยแตกตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเปราะบางมากแล้วก็สินค้าค่อนข้างที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเราต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันใช้งานได้ดีไหมนะครับ โอเค เราแกะตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกบางๆ นี่เปิดเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นในส่วนของเจ้าตัวคู่มือนะครับ เป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษอีกฝั่งนะครับ Instruction Manual for Screwdriver นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภาษาจีน อีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะโอเคต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามันได้อะไรแถมมาบ้างนะครับ ทั้งหมดนะครับจะมีอยู่ประมาณ 21 นะครับชิ้นนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์เหมือนสว่านนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลองทดสอบเจาะดูว่ามันมีแรงเจาะได้ถึงขนาดเป็นสว่านไหมนะครับ ต่อมาในส่วนของเจ้าตัวคล้ายๆกับประแจนะครับ เป็นอันนี้เป็นหัวแบนนะครับ2ตัว เบอร์ไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีหัวแฉก2ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวสว่านอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้นะครับเนี่ยเบอร์2นะครับ แถมให้2ตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวหัวข้อต่อยาวบล็อกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันถัดลงมานะครับ อีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวหนอนนะครับ ที่เขาบอกว่าเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราตัวไขควงหรือว่าตัวเนี่ยเข้าไปไม่ถึง เราก็สามารถใช้ตัวหมอนตัวเนี้ยต่อนะครับ แล้วก็ยืดเข้าไปหาอุปกรณ์ที่เราจะทำการหมุนนะครับ หรือว่าเราจะเอาขันออกนั่นเองนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสามารถโค้งงอได้ด้วยนะครับ ตามรูปลักษณะที่เราจะทำการหมุนนะครับ นี่เห็นไหมโค้งงอได้ต่อมา ได้กี่ชิ้นละ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ผ่านไป 8 ชิ้นละนะครับถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับของกระเป๋านะครับ ก็จะมีตัวลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกเป็นบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ต่างๆเนาะ นี่ครับ ขนาดเล็ก สำหรับ จักรยานหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับน็อตหกเหลี่ยมนะครับบล็อกหกเหลี่ยม ก็จะมีทั้งเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กนะครับ ผสมปนเปกันมานะ นี่ครับ ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นเบอร์นี้นะครับ แปดละ 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ 16 ตัว เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวพระเอกตัวไขควงแบบไร้สายนะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นไขควงไร้สายแล้วกัน เพราะว่าถ้าจะใช้เป็นสว่านเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันมีกำลังวัตต์ที่เอาไว้แค่หมุนน็อตนะครับ หมุนน็อตเข้าหมุนน็อตออกแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้สามารถปรับให้เป็นองศาเป็นตรงได้นะครับ โดยที่เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เนี่ย ปรับกดแล้วก็หมุนแล้วก็ปึ๊บขึ้นมาเป็นแบบยาวแบบนี้ นะครับ ถ้าเราจะกลับคืนเราก็แค่หมุนกลับแล้วก็หมุนนะครับ เห็นไหมโอ้ยโทษทีนะครับ ผมใช้มือเดียวพอดีขาจับกล้องไม่ได้เอามานะครับ แล้วก็หมุน อย่างนี้นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นรูปปืนนะครับ หรือว่ารูปสว่านมือนั่นเองนะครับ ส่วนตัวฟังก์ชัน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูแบบละเอียดว่ามันใช้งานแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 นะครับ ถัดมาตัวที่ 18 นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวสายชาร์จนะครับ เป็นหัว USB นะครับ เป็นหัว Type C นะครับ USB เป็น Type C นะครับ ก็เป็นการชาร์จไฟนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ใช้ไฟฟ้านะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัด เขาเรียกว่าอะไรนะ คือทุ่นแรงเรานะครับ ทุ่นแรงเรา แต่ถ้าเราไปซื้อไขควงก็ในราคานะครับ ดีๆหน่อยก็หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าเรา เป็นราคา 10 บาท 20 บาท อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าพูดถึงอันเนี้ยในราคา 80 กว่าบาท เราได้ไปมาทั้งชุดแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ต่อมานะครับ 19 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดบล็อก ประแจหัวเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมนะ เขาเรียกว่าประแจหกเหลี่ยม เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ แถมมาให้ทั้งหมดจะมีอยู่ 3 แถวนะครับ เป็น 3 ตัวนะครับ เป็น 3 แถวแบบนี้นะครับ รวมทั้งหมดก็ 21 นะครับ แต่ทีนี้ใน 3 แถวตรงนี้มันก็จะแยกย่อยมาอีกนะครับ เป็นลูกเล็กนะครับ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 นะครับ 32 34 35 36 37 38 39 40 41 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 50 51 ตัวนะครับ ก็เครื่องมือทั้งหมดนะครับที่เราได้มาในกล่องก็ทั้งหมด 51 ชิ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับเครื่องมือทุ่นแรงนะครับในการซ่อมนะครับอุปกรณ์เล็กๆนะครับไม่ใช่อุปกรณ์ใหญ่เหมือนพวกรถยนต์พวกอะไรนะครับ ก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะครับแรงหมุนแรงอะไรทุกอย่างมันก็น่าจะ ได้อยู่นะครับ พวกซ่อมนาฬิกาพวกอะไรที่มีหัวเล็กๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้สินค้าเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ ทุกท่านก็กดที่ลิงก์แล้วก็สั่งซื้อในร้านค้าได้เลย เพราะว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือว่าแกะกล่องออกมาแล้วมันแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้งานได้แรงขนาดไหนนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับเราไปดูแล้วนะครับว่าในกล่องของเจ้าตัวไขควงนะครับ ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มัน มีอะไรบ้างนะครับ ก็ทั้งหมด 51 ชิ้นนะครับ ส่วนเจ้าตัว สว่านหรือว่าเจ้าตัวไขควงตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปคือ มันทำเป็นรูปปืนก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นรูปแบบตรงก็ได้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะผมขอทำให้ดู เนี่ยครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณะตรงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จับตรงนี้แล้วก็กดปึ๊บนะครับ ส่วนในเรื่องของ กำลังวัตต์นะครับ กำลังโวลต์เนี่ยจะอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับเจ้าไขควงตัวนี้จะอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ ก็เป็นในรูปแบบของการชาร์จนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งผมไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้นานเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอเอาไปใช้งานก่อนเพราะว่าเพิ่งแกะกล่องเหมือนกับท่านผู้ชมเห็นนะครับ ส่วนในเรื่องของ กำลังวัตต์ แรงไหมอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันนะครับ ปุ่มที่เห็นอยู่ตรงนี้คำว่า push นะครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็หมุนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงให้กับตัวไขควงให้กลายเป็นรูปปืนกับตัว แบบหมุนตรงนะครับ เห็นไหมมือเดียวก็ทำได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับตัว ด้านล่างตัวนี้ถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิงซ้ายขวานะครับ ซ้ายแล้วมันอาจจะเป็นหมุนเข้า ซ้ายหมุนเข้านะครับ ขวาเป็นหมุนออกนะ แล้วก็ที่สำคัญมีไฟตรงนี้ด้วย ในกรณีที่เราใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟ LED ส่องให้เรานะครับ มืดๆก็จะเห็นนะครับ ส่วนในตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้กดเวลาเราทำงานนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของตัวสว่านนะครับ แต่ว่าพูดถึงมันเป็นขนาดเล็กที่เอาไว้ใช้พกพานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวทำการทดสอบดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบเจ้า คอมพิวเตอร์ดูนะครับ ว่าเราจะขันน็อต แล้วก็ทุ่นแรงเราได้ขนาดไหนนะครับ ไปดูนะครับ Let's go หลังจากที่เราได้รู้จักนะครับ มาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการรีวิว ลองซ่อมคอมดูนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเป็นคนรีวิวดู อ่ะ ลองขันดู นี่ครับ ง่ายๆ สบายๆ เวลาเราซ่อมคอมหรือว่า เราซ่อม พวก ทีวีหรือว่าอะไรเล็กๆที่เราไม่ต้องใช้แรงนะครับ เนี่ยเราก็สามารถถอดอุปกรณ์พวกนี้ได้ แบบง่ายๆ อ่ะ โอเค หมุนกลับคืน เวลาหมุนกลับคืนนะครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้นะครับ นี่จะมีปุ่มตัวนี้ ถ้าเราหมุนไปทางขวาไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้หมุนออกนะครับ ถ้าเราเด้งกลับก็จะเป็นหมุนเข้า หมุนกลับคืน โอเค อันนี้เหมาะสำหรับใครที่เป็นช่างไอทีนะครับ ที่ไม่อยากจะพกสว่านไร้สายตัวใหญ่นะครับ นี่ และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นการทุ่นแรงของตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัวไขควงไร้สายนะครับ หรือว่าไขควงไฟฟ้าแบบไร้สาย นะครับ คือในกรณีที่เราซ่อมงานนะครับ ขนาดเล็กเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้สว่านตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีตัวนี้เราก็ทุ่นแรงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปรีวิวนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราจะเอาไปใช้ซ่อมคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับกำลังแรงของเจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปดูการ หมุนน็อตจากตัวเคสคอมนะครับ ก็บางตัวก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ แต่เจ้าตัวไขควงตัวนี้สามารถที่จะ เอาออกมาได้แบบง่ายดายนะครับ ก็ถือว่าทุ่นแรงเรานะครับ ได้อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้ว ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมีสินค้านะครับ แล้วก็อื่นๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเป็นประจำนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับในการใช้งานของทุกท่านนะครับ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะได้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อยังไงนะครับ ราคาอยู่ที่ 80 กว่าบาท บวกค่าขนส่งอยู่ที่ประมาณ100นิดๆนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของค่าขนส่งเนาะ ก็ หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะได้สินค้าก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ว่าอยากจะได้กี่ชุดอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์ให้นะครับ แล้วก็ หรือผมอาจจะส่งทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ แล้วก็ทุกท่านก็สั่งซื้อเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกของแต่ละท่านเนาะ บางท่านก็ไม่มีแอปนะครับ บางท่านก็ไม่ได้เล่นออนไลน์แต่อยากได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ อย่างที่ผมได้บอกคือทักเข้ามาก็ได้นะครับ ว่าอยากได้กี่ชุดแล้วก็ส่งที่อยู่มานะครับ ส่วนเงินก็รอเก็บปลายทางนะครับ ส่วนในเรื่องอีกคนนึงถ้าเกิดว่าใครเล่นแอปอยู่แล้วก็สามารถดูลิงก์แล้วก็กดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ